Apple เพิ่งเปิดตัว MacBook ตัวใหม่นะคะ ทั้ง MacBook Air รุ่นใหม่แล้วก็ MacBook Pro ที่ใช้ชิป เอ็ม ทู แต่กระนั้นปีนี้เนี่ยอีกหนึ่งตัวที่น่าสนใจและวางขายอยู่ก็คือ MacBook Air ที่ใช้ชิป เอ็ม วัน หลายๆคนเริ่มสงสัยแล้วว่าถ้าปีนี้จะซื้อ MacBook ใหม่สักตัว ซื้อตัวไหนดี บอกเลยส่วนตัวแอบเชียร์ MacBook Air เอ็ม วัน ส่วนจะเป็นเพราะอะไรเดี๋ยววันนี้มีคำตอบมาฝากกันค่ะ ในงาน ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดี ซี ที่ผ่านมาเนี่ยทาง Apple ได้เปิดตัว MacBook สอง รุ่นเลยนะคะ นั่นก็คือ MacBook Air รุ่นใหม่ แล้วก็ MacBook Pro ตัว สิบสาม นิ้วตัวใหม่นั่นเองค่ะ ซึ่งหลักๆเลยของ สอง ตัวนี้ที่มีการเพิ่มเข้ามาก็คือการอัพชิปเพิ่มประสิทธิภาพนี่แหละ เพราะว่าตอนนี้เขาปรับมาใช้ชิป เอ็ม ทู เรียบร้อยแล้ว แล้วก็มาพร้อมกับราคาที่แพงขึ้นกว่าเดิมด้วย และแม้จะเปิดตัว MacBook รุ่นใหม่ไป สอง รุ่น แต่ว่า MacBook Air รุ่นเก่าที่ใช้ชิป เอ็ม วัน ก็ยังวางขายอยู่นะคะ แถมราคาเริ่มต้นห่างกันเยอะเหมือนกันค่ะเพราะว่าตัว MacBook Air ที่ใช้ชิป เอ็ม ทู เนี่ยราคากระโดดขึ้นมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทเลย พอเรื่องของราคาเข้ามาแบบนี้หลายๆคนก็เริ่มแบบ เอ๊ะ จะซื้อตัวไหนดี ตัวไหนเหมาะกับใครบ้าง เดี๋ยววันนี้มาสรุปให้ฟังค่ะ มาเริ่มต้นกันด้วยตัวแรกค่ะกับ MacBook Air เอ็ม วัน รุ่นนี้เปิดตัวมาที่ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท และตอนนี้ก็ยังคงขายที่ราคาเดิมนะคะ MacBook Air เอ็ม วัน เนี่ยจะว่าไปถือว่าเป็นรุ่นท็อปฮิตที่ขายดีของทาง Apple เลยก็ว่าได้ เพราะมาพร้อมกับดีไซน์ที่กระทัดรัดน้ำหนักเบาพกพาสะดวกแล้วก็แบตใช้งานได้อึดค่ะ และถ้าจะว่าไปตัวชิป เอ็ม วัน ที่ให้มาก็เร็วแล้วก็แรงมากอยู่แล้วนะคะ ไม่แปลกใจเลยที่รุ่นนี้จะกลายเป็นขวัญใจของคนที่เริ่มต้นใช้งาน รวมไปถึงคนที่ใช้ทำระดับกราฟิกบ้าง ตัดต่อนิดหน่อย จะบอกว่าชิป เอ็ม วัน เนี่ยยังเอาอยู่หมดค่ะ ไม่ได้มีปัญหาอะไร เรื่องแบตอย่างที่บอกก็อึดใช้ได้นะ Apple เคลมมาเลยว่าใช้งานได้สูงสุด สิบแปด ชั่วโมงรวด จากประสบการณ์ที่ใช้งานมาต้องบอกเลยว่าหลักๆเนี่ยเราพิมพ์งานเนาะทำกราฟิกบ้าง ตัวเริ่มต้นที่ราคา สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาท ไม่มีอาการงอแงหรือว่าไม่มีค้างให้เห็นเลยค่ะ สเปคนี้ยังใช้งานได้ต่ออีกหลายปีไหวอยู่ มาต่อกันที่ตัวที่สองค่ะกับ MacBook Air รุ่น เอ็ม ทู ที่เพิ่งเปิดตัวกันไป ตัวนี้เนี่ยเปิดมาราคาอยู่ที่ สี่หมื่นสามพันเก้าร้อย บาท แต่ก็ถือว่าเป็น MacBook Air ที่ Apple เนี่ยจัดมาให้เต็มไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการปรับดีไซน์แล้วก็เรื่องของสเปคด้วยค่ะ MacBook Air ตัวใหม่รอบนี้เนี่ยเปลี่ยนมาใช้เป็นชิป เอ็ม ทู นะคะ แล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยบางลงน้ำหนักเบาขึ้น แต่จอเนี่ยใหญ่กว่าเดิมซะอีก โดยรวมลุคที่ให้มาก็ดูพรีเมียมมากๆเลยค่ะ ดีไซน์เนี่ยถือว่าตามรอยรุ่นพี่ตัวแพงอย่าง MacBook Pro สิบสี่ แล้วก็ สิบหก นิ้วมาเลยเนาะ รวมถึงยังได้พอร์ต MagSafe เอาไว้ชาร์จเพิ่มอีกหนึ่งพอร์ตเหมือนกันด้วย ส่วนสีเองอันนี้น่าจะถูกใจหลายๆคนค่ะ เพราะว่ามีให้เลือกถึง สี่ สี แล้วก็มีสีใหม่อย่าง Midnight ที่หลายๆคนชอบ เพราะว่าเป็นเฉดที่ดูเข้มดูดุไม่เคยมีมาก่อน ในสนนราคาเริ่มต้น สี่หมื่น สามพันเก้าร้อย บาทค่ะ เรื่องของการใช้งานโดยรวม เอ็ม ทู ทำงานได้เร็วกว่า เอ็ม วัน อยู่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ แล้วก็ทำกราฟิกได้ดีขึ้น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แต่ประสิทธิภาพที่เราบอกไปในแง่ของตัวเลขเนี่ยมันอาจจะเห็นว่าเออมีการอัปเกรดขึ้น แต่พอมาใช้งานจริงอาจจะไม่ได้ต่างกันขนาดนั้นนะคะ แต่เรื่องที่ต่างกันมากๆ ถ้าเกิดเทียบกับ MacBook Air ตัวชิป เอ็ม วัน แล้วก็หนึ่งเลยก็คือเรื่องของดีไซน์ค่ะ สอง คือหน้าจอที่ใหญ่ขึ้น สาม ก็คือเรื่องของตัวชิปเนี่ยแหละ แล้วก็สี่ ก็คือเรื่องของพอร์ต MagSafe ที่มีเพิ่มมาให้ค่ะถ้าเกิดถามว่าราคาที่อัปเกรดขึ้นมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทคุ้มไหม ถ้ามีงบอยากได้อะไรใหม่ๆ อันเนี้ยคุ้ม ส่วนตัวสุดท้ายที่จะมาพูดถึงก็คือ MacBook Pro สิบสาม นิ้วนะคะ ตัวที่ใช้ชิป เอ็ม ทู ที่เพิ่งเปิดตัวมา ตัวเนี้ยเปิดตัวมาที่ สี่หมื่นหกพันเก้าร้อย บาทค่ะ แต่ถ้าเทียบกับรุ่นเก่าอย่าง MacBook Pro สิบสาม นิ้วที่ใช้ชิป เอ็ม วัน ถือว่าไม่ค่อยต่างค่ะ ทุกอย่างเหมือนเดิมแทบจะทั้งหมดเลย ต่างกันอยู่อย่างหนึ่งก็คือชิป เอ็ม ทู นั่นแหละแต่ความต่างนี้ก็แลกมากับราคาที่อัพขึ้นมาอีก สี่พัน บาทเหมือนกันนะคะ จุดเด่นของรุ่นนี้เนี่ยถือว่าเป็นจุดเด่นเอกลักษณ์เลย ถ้าเกิดใครชอบ Touch Bar รุ่นอื่นไม่มีแล้ว ต้องเป็นรุ่นนี้เท่านั้น ดังนั้นสาวก Touch Bar คะ ถ้าคุณจะมองหา MacBook สักรุ่น ต้องรุ่นนี้แล้วล่ะค่ะ คราวนี้มาสรุปกันดีกว่าค่ะ ถ้าถามว่า MacBook รุ่นไหนเหมาะกับใครบ้าง อ่ะ แยกมาให้อย่างนี้เลย MacBook Air รุ่นที่ใช้ชิป เอ็ม ทู เหมาะกับคนที่อยากได้ของใหม่ ได้ดีไซน์ใหม่ ได้ชิปใหม่ ได้สเปคใหม่ๆ ได้ลองความใหม่ๆ ในราคาเริ่มต้นคุ้มๆ อันเนี้ยคุณเหมาะเลยค่ะ ส่วนถ้าเกิดใครบอกว่าเราใช้งานหนักกว่านั้นน่ะ มีตัวไหนแนะนำก็ต้องไป MacBook Pro ตัว เอ็ม ทู นี่แหละค่ะ เพราะว่ารุ่นนี้มีพัดลมระบายอากาศมาให้แล้ว เรื่องของการใช้งานหนักต่อเนื่อง อันนี้ก็จะทำได้ดีขึ้นนะคะ รวมถึงอีกหนึ่งจุดเด่นก็คือเป็นรุ่นเดียวที่มี Touch Bar มาให้ใครที่ติดใจการใช้ Touch Bar ใครที่ชื่นชอบอันนี้แหละก็ต้องมาเป็น MacBook Pro ตัวนี้แหละค่ะ ส่วนตัวสุดท้าย MacBook Air เอ็ม วัน ค่ะ รุ่นนี้ถือว่าทำมาครบจบสำหรับการใช้งานครอบคลุมการใช้งานทั่วไปได้ทุกอย่างนะคะ แล้วก็ยังถือว่าเป็นรุ่นที่น้ำหนักเบาพกพาง่าย เป็นราคาเริ่มต้นที่จับต้องได้ง่ายค่ะ คราวนี้มาถึงคำถามที่หลายๆคนสงสัยว่า เอ๊ะ ทำไมเราถึงเชียร์ตัว เอ็ม วัน ทั้งๆที่ตัว เอ็ม วัน เนี่ยก็ถือว่าเป็นชิปตัวก่อนหน้านี้ ต้องบอกอย่างนี้ค่ะว่าด้วยชิป เอ็ม วัน เนี่ยมันยังคุ้มค่าในการใช้งาน ครอบคลุมการใช้งานทั่วไปได้ดีอยู่ คือถ้าจะใช้กราฟิกใช้ตัดต่อบ้าง อันนี้ก็ยังทำได้อยู่นะคะ แล้วด้วยสนนราคาของมันแค่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย บาทเนี่ย ถ้าเกิดเทียบในทุกๆตัวแล้วถือว่าคุ้มค่าที่สุด ลองมองย้อนกลับไปราคานี้เป็นราคาตั้งแต่เปิดตัวตอนปลายปี สองพันยี่สิบ คงที่ไม่ขึ้นเลย ไม่ว่าค่าเงินบาทเราจะอ่อนตัวขนาดไหนก็ตาม ถ้าจะลองดูจริงๆเนี่ย MacBook Air เอ็ม วัน เปิดตัวมาตอนนั้นราคา เก้าร้อยเก้าสิบเก้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะคะ ซึ่งไม่ได้รวม แวต ถ้าแปลงมาเป็นเงินไทยด้วยค่าเงินตอนนี้บวก แวต เข้าไปอีกก็เกิน สามหมื่นห้าพัน แล้วอะแต่เขายังวางขายที่ สามหมื่นสองพันเก้าร้อย อยู่ ตอนนี้เลยกลายเป็นว่าเป็นรุ่นที่ขายถูกกว่าราคาจริงที่ควรจะเป็นค่ะส่วนถ้าเกิดใครอยากได้ประสิทธิภาพที่แรงขึ้นใช้งานได้ลื่นขึ้น อันนี้ก็ยังสามารถใช้เป็น MacBook Air ตัว เอ็ม วัน แต่ว่าปรับแรมเพิ่มไปเป็น สิบหก กิกะไบต์ เพิ่มเงินอีก เจ็ดพัน บาทได้ค่ะ เท่ากับราคาสรุปจะอยู่ที่ สามหมื่น เก้าพันเก้าร้อย บาท ซึ่งราคานี้ก็ยังถูกกว่าตัวเริ่มต้นของ MacBook Air เอ็ม ทู อยู่ดีนั่นแหละเนาะ อีกเหตุผลหนึ่งก็คือถ้าลองมองดูในกลุ่มโน้ตบุ๊กช่วงราคานี้นะคะ ได้ดีไซน์ที่เป็นแบบบอดี้อลูมิเนียมทั้งชิ้นแบบนี้ บางเบาใช้งานได้ดี มาพร้อมกับแบตอึดพกพาง่าย ตัวนี้ก็หาตัวเทียบยากเหมือนกันนะ ดังนั้นในสายตาเราก็รู้สึกว่าถ้าจะซื้อเนี่ยตัว MacBook Air ชิป เอ็ม วัน ก็ยังถือว่าเป็นผู้ชนะเลิศในการตัดสินครั้งนี้ค่ะ และนี่แหละค่ะก็คือ MacBook ทั้ง สาม รุ่นนะ ลองเอาไปตัดสินใจจากข้อมูลที่เราให้กันดูว่าคุณเหมาะกับรุ่นไหน แล้วเลือกรุ่นไหนอย่าลืม เอามาคอมเมนต์บอกเราเอาไว้ด้วย บอกเหตุผลด้วยนะคะ มาแชร์กันว่าเพราะอะไร และก็ที่สำคัญอย่าลืมค่ะ กดไลค์ กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนคลิปใหม่จากเราด้วยนะคะ